ขอบคุณสำหรับความร่วมมือนะครับขอบคุณสำหรับความร่วมมือนะครับสำหรับนักปั่นนะครับที่ให้ความร่วมมือในการจูงจักรยานนะครับในการจูงจักรยานขึ้นลงสะพานนะครับขอบคุณสำหรับความร่วมมือในการจูงจักรยานขึ้นลงสะพานนะครับนักปั่นที่เพิ่งมาถึงทั้งสองเลนนะครับนักปั่นที่เพิ่งมาถึงทั้งสองเลนขอความร่วมมือลงจากจักรยานนะครับลงจากจักรยาน ลงจากจักรยานแล้วใช้การจูงจักรยานขึ้นลงสะพานแทนนะครับขอความร่วมมือนะครับลงจากจักรยานแล้วใช้การจูงแทนนะครับ ขอความร่วมมือนักปั่นทุกท่านนะครับทั้งสองเลนเลยนะครับลงจากจักรยานนะครับ และใช้การจูงขึ้นลงสะพานแทนนะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับเพราะว่ามันมีอุบัติเหตุไปแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านเองนะครับ ขอขอความร่วมมือนะครับจอดจักรยานแล้วลงจากจักรยานครับจอดจักรยานแล้วลงจากจักรยานนะครับ แล้วใช้การจูงแทนนะครับการจูงแทนขึ้นบนสะพานนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะว่ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไปแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับขอความร่วมมือจอดจักรยานแล้วลงจากจักรยานแล้วใช้การจูงแทนนะครับ แล้วใช้การจูงแทนนะครับขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือแล้วใช้การจูงเท่านั้นนะครับในการขึ้นลงขึ้นลงสะพานนะครับใช้การจูงเท่านั้นนะครับในการขึ้นลงสะพาน